five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นนะครับมาดูภาพ time frame day นะครับ เมื่อวานนี้ราคานะครับได้มีการลงนะครับ และหลุดแนวรับนี้ไปเลยนะแนวรับใน time frame day ชุดนี้นะครับ โดยราคาเนี่ยลงมาแตะนะครับที่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบห้า นะครับ และเช้านี้ก็มีการดีดตัวขึ้นมาเล็กน้อยครับ ไปดูที่ time frame หนึ่งชั่วโมงกันครับ ว่าวันนี้เทรดยังไงได้บ้างนะครับ ก็เมื่อวานนี้นะครับโซนที่ให้ไปเนาะสำหรับโซน buy นะครับมีการทะลุหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาล้างนะครับ ตัวทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะก็คือ demand ที่วางไว้นะครับ ก็รับไม่อยู่นะ มาอยู่ตรงชุดนี้เลยนะแถมมีการฉลับลงไปข้างล่าง แปดสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะมีการเด้งกลับมาเช้านี้ครับ ที่ราคา สองพันหกร้อย นะครับ ณ ปัจจุบันเนาะโอเค ตอนนี้นะครับ อ่ะ เราวางแนวรับไว้ก่อนนะครับ แนวรับถัดไปเนี่ยที่เราวางไว้นะครับ ผมวางไว้นานแล้วนะครับ ก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะ หลุดมาอีกโซนหนึ่งคือ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อ่า ซึ่งสองโซน สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี้ยครับ เป็นโซนแนวรับใน time frame day นะครับ อ่ะ ตรงนี้นะครับ เป็นแนวรับใน time frame day ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับ ถ้าราคาย่อมาตรงจุดนี้อีกทีนึงเนี่ย จุดนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่น่าพิจารณาเข้าเข้า buy เหมือนกันนะครับ อ่า ลดมาอีกโซนหนึ่งนะครับ โซนนี้เนาะ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ จนถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะ สามจุดนี้นะครับ จะเป็นโซน buy ใกล้ๆที่เราวางไว้นะครับ ส่วนถ้าเราดู time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เราจะเห็นว่ามีการทิ้งตัวของราคาลงมาอย่างรุนแรงเลย เพราะฉะนั้นจุดที่เราจะใช้เนี่ย เราจะต้องดูข้อต่อนะครับ ตรงนี้นะ เราก็จะเห็นนะครับว่ามีจุดนี้นะครับ เป็นข้อต่อให้เราได้อยู่ประมาณ สองพันหกร้อยสี่ นะครับ ที่เขาอาจจะขึ้นมา test นะ ใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนาะ เราก็จะมองไปด้านข้างว่ามีเออมีอะไรไหมนะครับ ก็มี cluster ใกล้ๆกันอยู่บริเวณนี้เหมือนกันนะครับ สองพันหกร้อยสี่ จุดนี้ก็อาจจะเป็นแนวต้านได้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับ ถ้าทะลุลงมานะครับ มาเจอกันนะครับ เราจะต้องใช้ time frame ที่เล็กลงเนาะ เพื่อหาจุดที่เป็นเด้ง sell ให้เราเนาะ จุด supply sell นะครับ ส่วนใกล้ๆนะครับ โซนนี้ก่อนนะ สองพันหกร้อยสี่ สองพันหกร้อยห้า นะครับ เพราะว่าถ้าไปดูตัวของ order box เลยเนี่ย จะอยู่ข้างบนนี้แหละนะครับ สองพันหกร้อยสามสิบสอง นะครับ จนถึง สามสิบเก้า นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่เข้า sell ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องย่อย time frame นิดหนึ่งนะครับอ่ะปกติผมจะไม่ได้ดูลงไปถึง สิบห้านาทีให้ทุกคนดูแบบนี้เนาะโอเคแต่ว่าอันเนี้ยชี้ให้เห็นนะครับว่ามันมีการสร้างโครงสร้างไว้นะครับที่ สองพันหกร้อยห้า และอีกโซนหนึ่งก็คือ สองพันหกร้อยสิบเจ็ด นะครับถึง สองพันหกร้อยยี่สิบห้า นะครับอ่ะตรงนี้เราก็จะมีตัวจุด supply นะครับให้เราเลือก sell ได้นะครับประมาณ สาม จุดตรงนี้นะ เด้งมานะครับตบ sell อีกรอบ นั่นเอง โอเค อ่ะอันนี้นะครับราคาเนี่ยถ้ามาโซนนี้อาจจะตบ sell สักทีหนึ่งไหมนะครับแบบนี้นะ หรือมาโซนนี้นะครับพิจารณาเข้า sell หรือจะกลับมาโซนบนนี้ ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าราคาตรงนี้อ่า buy นะครับ ถ้ามาโซนหกสิบอ่า buy นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับโซนนี้นะครับสี่สิบนะอ่าสี่สิบ สี่สิบห้าประมาณนี้นะครับก็ buy อ่ะ ชุดชุดบนนี้นะครับก็เอาลูกศรออกไปก่อนนะ เราเก็บโซนไว้ได้นะครับเราเก็บไว้ใช้ได้นะครับ โอเค อ่ะ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์ราคาทองคำนะครับประจำวันนี้ครับทุกคนก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Duotrader ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ